ทุกครั้งที่คุณอยู่ในสนามชีวิต คุณจะได้ยินเสียงมากมายจากในใจของตัวเอง บางเสียงคุ้นเคยจนแทบเป็นเหมือนลมหายใจ เสียงที่บอกให้คุณถอย เสียงที่เตือนให้ระวัง หรือเสียงที่ย้ำซ้ำๆว่า คุณไม่พร้อมหรอก เสียงเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่มันคือเสียงจากความกลัวเก่า ที่ถูกบันทึกไว้ในตัวคุณ จากประสบการณ์ ความผิดพลาด หรือแม้แต่บาดแผลในอดีต เสียงเหล่านี้เคยปกป้องคุณ เคยช่วยคุณรอดพ้นจากความเจ็บปวด แต่เมื่อคุณก้าวเข้ามาในสนามใหม่ สิ่งที่เคยเป็นเกราะกลับกลายเป็นกำแพง สิ่งที่เคยช่วยคุณรอดกลับกลายเป็นโซ่ที่ผูกคุณไว้กับที่เดิม แล้วคุณก็เริ่มสังเกตว่า ต่อให้คุณพยายามเปลี่ยนสนามมากแค่ไหน สิ่งที่ออกมาจากคุณก็ยังเป็นเสียงเดิม เสียงที่สนามเคยได้ยินมานับครั้งไม่ถ้วน เสียงของความกลัว ความลังเล และการปกป้องตัวเอง และนี่แหละคือจุดเปลี่ยนสำคัญ เพราะเมื่อคุณได้ผ่านการเปลี่ยนจริงๆในตัวตน เสียงที่ออกมาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันไม่ใช่เสียงที่พยายามทำให้คนอื่นเชื่อ แต่มันคือเสียงที่เกิดขึ้นเองจากความจริงใหม่ในตัวคุณ และเสียงนี้แหละที่สามารถเปลี่ยนทั้งสนามได้จริงๆ เสียงจากความกลัวเก่ามักจะมาในรูปแบบที่ดูเหมือนเตือนภัย มันบอกให้คุณหยุดเพราะเคยเจ็บมาแล้ว มันบอกให้คุณไม่ลอง เพราะครั้งก่อนคุณล้มเหลว มันบอกให้คุณอยู่นิ่งๆ เพราะความไม่แน่นอนคือสิ่งที่อันตราย ในอดีตเสียงนี้อาจเคยช่วยคุณรอดพ้นจากสถานการณ์บางอย่างจริงๆ เหมือนนักรบที่ครั้งหนึ่งใช้โล่กันคมดาบ แล้วจำฝังใจว่า โล่คือสิ่งเดียวที่ทำให้ฉันรอด แต่ปัญหาคือเมื่อเวลาผ่านไปสนามเปลี่ยนไปแล้วศัตรูที่คุณต้องเผชิญไม่ใช่ดาบเหมือนเดิมอีกต่อไป แต่มันเป็นบททดสอบใหม่ ที่โล่ไม่สามารถช่วยคุณได้อีก และนี่คือเหตุผลที่เสียงจากความกลัวเก่ากลายเป็นกับดักที่พาคุณวนซ้ำ เพราะมันทำให้คุณตอบโจทย์สนามด้วยคำตอบเดิมๆ และเมื่อคำตอบยังเป็นแบบเดิม สนามก็จะโยนโจทย์เดิมกลับมาอีกครั้ง จนคุณติดอยู่ในวงจรที่ไม่มีวันก้าวต่อได้จริง สำหรับนักรบทอฝัน ความเข้าใจตรงนี้สำคัญมาก คุณต้องรู้ว่าเสียงจากความกลัวไม่ได้ผิด แต่มันหมดอายุไปแล้ว การยังยึดมันไว้ต่อไป เท่ากับคุณกำลังใช้เครื่องมือเก่าที่ไม่เข้ากับสนามใหม่ และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้คุณต้องหัดแยกให้ออก ระหว่างสิ่งที่ปกป้องคุณครั้งหนึ่ง กับเสียงที่กำลังฉุดคุณไม่ให้ไปต่อ วันที่ 196 เสียงที่เปลี่ยนสนาม คือเสียงที่ออกมาจากตัวตนใหม่ ไม่ใช่จากความกลัวเก่า เพราะเสียงจากความกลัวอาจทำให้คุณวนซ้ำ แต่เสียงจากความจริงจะพาคุณไปต่อ ก่อนจะเข้าสู่ตัวอย่าง ลองนึกภาพง่ายๆ เสียงเก่ามักจะบอกให้คุณอยู่รอด แต่เสียงใหม่จะบอกให้คุณไปต่อ และนั่นคือความต่างระหว่างการวนซ้ำกับการเปลี่ยนสนามจริงๆ ดูตัวอย่างของเสียงใหม่ที่เปลี่ยนสนามได้ตัวอย่างที่ 1 ในเรื่องของการทำงาน เสียงเก่านั้นจะพูดว่า อย่าพูดมาก เดี๋ยวเขาไม่ชอบเรา สิ่งนี้ทำให้คุณยอมเงียบ แม้ในที่ประชุมคุณมีไอเดียที่ดีกว่า แต่เสียงใหม่จะพูดว่า ถ้าฉันไม่พูด สนามนี้จะไม่รู้ว่าฉันคิดได้ไกลแค่ไหน แล้วคุณก็กล้าที่จะยกมือ เสนอสิ่งที่เป็นประโยชน์จริง และนั่นมันจะเปลี่ยนทั้งบรรยากาศการประชุม ตัวอย่างที่ 2 ในเรื่องของความสัมพันธ์ เสียงเก่าพูดว่า อย่าพูดความรู้สึกตรงๆ เดี๋ยวเขาจะทิ้งเรา นั่นทำให้คุณปิดใจและแบกสิ่งที่ค้างคาไว้คนเดียว แต่เสียงใหม่นั้นพูดว่า ความจริงมันคือสิ่งเดียวที่จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นยั่งยืนได้ คุณเลือกพูดออกไปตรงๆ ด้วยน้ำเสียงที่นิ่งและชัดเจน ผลลัพธ์คือความเข้าใจที่ลึกขึ้น แม้อีกฝ่ายอาจจะอึ้งไปในตอนแรก ตัวอย่างที่ 3 ในเรื่องของการเติบโต เสียงเก่ามักจะพูดว่า ฉันไม่พร้อมหรอก ถ้าล้มอีกครั้งคงแย่แน่ๆ คุณเลี่ยงโอกาสใหม่ๆ เพราะกลัวผิดพลาด เสียงใหม่ การล้มมันคือบทเรียน แต่การไม่ลองต่างหากมันคือการหยุดโต จากนั้นคุณจึงตัดสินใจสมัครโครงการใหม่ ลงสนามจริง และได้พบโอกาสที่คุณไปได้ไกลกว่าที่เคย สิ่งที่เหมือนกันในทุกตัวอย่างคือ เสียงเก่ามันเป็นเสียงที่ห่อหุ้มด้วยความกลัวทำให้คุณปิด แต่เสียงใหม่มันเป็นเสียงที่เกิดจากความจริงใหม่ในตัวของคุณทำให้คุณเปิด และสนามไม่ได้ตอบสนองต่อเสียงที่ปิด แต่มันจะขยับตามเสียงที่เปิดออกจริงๆเท่านั้น มาดูเทคนิค 3 เทคนิคของนักรบในการฟังเสียงใหม่ในตัวคุณ เทคนิคที่ 1 แยกเสียงเก่าออกให้ชัด แนวทางของนักรบ นักรบไม่สับสนว่าเสียงใดมันคือเสียงของสนาม และเสียงใดมันคือเสียงของใจตัวเอง เขารู้ว่าเสียงที่เต็มไปด้วยความกลัว มักเป็นเสียงเก่าที่คอยฉุดเขาให้หยุดนิ่ง วิธีการฝึกในทุกครั้งที่ได้ยินเสียงในใจ ให้ถามตัวเองว่า เสียงนี้พูดด้วยความกลัวหรือพูดด้วยความจริง ตัวอย่างเช่น ก่อนจะเริ่มโปรเจกต์ใหม่ คุณได้ยินเสียงว่า ฉันไม่เก่งพอ ถ้าคุณฟังออกว่านี่คือเสียงจากความกลัวเก่า คุณจะไม่รีบเชื่อมันทันที เทคนิคที่ 2 เปิดพื้นที่ให้เสียงใหม่ได้เปล่ง แนวทางของนักรบ นักรบไม่เพียงแค่ปิดกั้นเสียงเก่า แต่เขาเงียบพอที่จะฟังเสียงใหม่เกิดขึ้น เสียงที่ออกมาจากตัวตนที่เปลี่ยนไปแล้ว วิธีการฝึก หลังจากแยกเสียงเก่า ลองหายใจลึกๆ แล้วถามตัวเองว่า ถ้าฉันไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป ฉันจะพูดอะไรกับสนามในตอนนี้ ตัวอย่าง จากเสียงเก่าที่บอกว่า อย่าเสี่ยงเลย คุณหยุดนิ่งแล้วถามใหม่ เสียงใหม่อาจบอกว่า นี่คือเวลาที่ฉันต้องลอง ถ้าล้มก็จะเรียนรู้ เทคนิคที่ 3 เปล่งเสียงใหม่ออกไป แม้ยังไม่มั่นใจเต็มร้อย แนวทางของนักรบ เสียงใหม่จะไม่แข็งแรงตั้งแต่ครั้งแรก แต่นักรบรู้ว่าถ้าไม่พูดออกไป มันจะไม่มีวันโตพอที่จะเปลี่ยนสนามได้ วิธีการฝึก กล้าพูดสิ่งที่มาจากความจริงใหม่ แม้จะยังสั่น แม้จะยังไม่แน่ใจ 100% แต่ให้เปล่งออกมาอย่างซื่อสัตย์ ตัวอย่าง ในการประชุม คุณเลือกพูดว่า ฉันเชื่อว่าไอเดียนี้อาจเปลี่ยนทิศทางงานได้ แม้เสียงสั่นเล็กน้อย แต่สนามนั้นรับรู้ได้ถึงความจริงและเริ่มขยับตาม สิ่งสำคัญมันคือ เสียงใหม่จะไม่ดังขึ้นถ้าคุณยังยึดอยู่กับเสียงเก่า แต่นักรบที่แท้จะฟังให้ชัด และกล้าปล่อยเสียงใหม่ออกมา เพราะนั่นคือเสียงเดียว ที่สามารถเปลี่ยนสนามได้จริง สรุปกันอีกครั้งค่ะ เทคนิคที่ 1 แยกเสียงเก่าออกให้ชัด นักรบรู้ว่าเสียงจากความกลัว มักเป็นเงาเก่าที่ฉุดรั้ง ไม่ใช่ความจริงปัจจุบัน เทคนิคที่ 2 เปิดพื้นที่ให้เสียงใหม่ได้เปล่ง นักรบไม่เพียงปิดเสียงเก่า แต่เงียบพอที่จะได้ยินเสียงจากตัวตนใหม่ เทคนิคที่ 3 เปล่งเสียงใหม่ออกไป แม้ยังไม่มั่นใจเต็มร้อย นักรบเข้าใจว่าเสียงใหม่จะไม่แข็งแรง หากไม่ถูกเปล่งออกมา เมื่อคุณเริ่มแยกเสียงเก่าออก และกล้าเปล่งเสียงใหม่ที่ออกมาจากความจริงในตัวเอง คุณจะสังเกตเห็นทันทีว่า สนามเริ่มเงียบลงเพื่อฟัง ไม่ใช่เพราะเสียงของคุณนั้นดังที่สุด แต่เพราะมันเป็นเสียงที่ชัดที่สุด และนี่คือสิ่งที่นักรบหลายคนไม่เคยนึกถึง เสียงใหม่ที่คุณเปล่งออกมา ไม่ได้เปลี่ยนแค่ตัวของคุณเอง มันเริ่มสั่นสะเทือนคนรอบข้าง มันเริ่มสร้างแรงสั่นไหวที่ทำให้ใครบางคนหยุด เพื่อฟังทิศที่คุณกำลังชี้ไป เพราะความจริงคือ สนามไม่ได้รอฟังเสียงนับร้อยที่พาเลือน เสียงที่พูดเพียงเพื่อเอาตัวรอด เสียงที่เกิดจากความกลัว หรือเสียงที่ดังขึ้นเพราะอยากให้คนยอมรับ เสียงเหล่านี้แม้จะมากมายเพียงใด ก็เพียงกระจายออกไป เหมือนละอองหมอกที่ลอยอยู่ชั่วคราว ก่อนที่มันจะสลายหายไป สิ่งที่สนามรอคือเสียงเดียวที่ชัดพอที่จะหยุดวงจรเดิมของทั้งกลุ่ม เสียงที่ไม่เพียงพาคุณคนเดียวไปต่อ แต่ทำให้คนอื่นเห็นทิศทางใหม่ชัดเจนพอที่จะหยุดเดินวนซ้ำ เสียงที่มีน้ำหนักมากพอ จนทุกคนพร้อมจะขยับไปข้างหน้าพร้อมกัน และนี่คือพลังแท้ของเสียงใหม่ มันไม่ใช่เสียงที่จะเอาชนะใคร แต่มันคือเสียงที่กลายเป็นทิศ ทิศที่ไม่ได้ส่องสว่างเพราะความดัง แต่เพราะความจริงที่อยู่ข้างใน พบกันในวันที่ 197 เสียงของคุณอาจเป็นทิศที่คนทั้งวงรอฟัง เพราะเสียงใหม่ไม่ได้เปลี่ยนคุณคนเดียว แต่มันสร้างทิศทางให้คนอื่นขยับตาม